อยากเปลี่ยนยางใหม่ต้องรู้อะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ เราต้องรู้ขนาดยางของรถตัวเองก่อนนะครับ อย่างเช่นยางเส้นนี้เป็นของมิชลินครับ จะมีหมายเลขที่แก้มยางเช่น สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด สองสี่ห้า นั่นก็คือ ขนาดความกว้างของหน้ายางครับ สี่สิบห้า นั่นก็คือความสูงของแก้มยางครับ R คือประเภทของยาง และ สิบห้า นั่นก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางของยางนั่นเองครับ สิ่งที่ต้องรู้ต่อมานั่นก็คือปียางครับ จะมีตัวเลขทั้งหมด สี่ ตัว สอง ตัวแรกนั่นก็คือสัปดาห์ สอง ตัวหลังก็คือปีที่ผลิตยางนั้นๆนั่นเองครับ ต่อมาต้องดูฉลากที่แปะยางเป็นครับ เพราะจะบอกถึงคุณสมบัติของยางแต่ละรุ่นไว้ อย่างช่องแรกคืออัตราประหยัดน้ำมัน ช่องที่สองคืออัตรารีดน้ำหรือการเกาะติดบนถนนเปียก และช่องสุดท้ายคือการบอกอัตราความดังเมื่อขับขี่นั่นเองครับ หากใครมีปัญหาอยากปรึกษาหรืออยากเปลี่ยนยาง ขับรถเข้ามาที่ TYREPLUS Automax ได้เลยนะครับ